สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องอ้ายศรีคนชอบหากินครับ วันนี้ผมจะพาพี่น้องมาเฮ็ดกับดักตัวไม้นะครับเนาะเฮ็ดง่ายๆครับผมซึ่งอุปกรณ์ผมเตรียมไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะครับ อ่าจะมีไม้นะครับเป็นไม้ไม้สังไผ่เท่านี้ครับพี่น้อง ยาวประมาณเมตรยี่สิบครับผม เมตรยี่สิบ ตรงนี้ผมกับบากเรียบร้อยครับเป็นบากจากตรงปลายเนาะขึ้นมาหาตรงนี้สามสิบเซนครับผม แล้วก็จะมีสลักซึ่งผมเฮ็ดไว้เรียบร้อยนะครับเนาะจากตรงนี้ลงมานี่ครับยี่สิบเซน ตรงนี้ลงมานี่ ครับ อ่าถ้าเขาจะเฮ็ดบ่วงใหญ่เนาะครับเนาะนี่ใส่ยี่สิบเซนคือกันครับ แล้วก็มีท่อนี่ครับท่อ พี วี ซี สำหรับ อ่าเข้าไปในนี้เนาะ มาเบิ่งวิธีประกอบกันเลยครับแล้วก็เสือกครับผมเสือกนี่ครับ มาเฮ็ดบ่วงเป็นที่เรียบร้อยครับผม สำหรับดักหนูก็ได้ดัก อ่า แต่ก็ได้นะครับดักอีเห็นก็ได้ครับผมโดยเสือกเส้นเดียวครับผม เฮ็ดวิธีใดอ่าประกอบวิธีใดมาเบิ่งนำกันครับผมวิธีประกอบเนาะพี่น้องอ่าเขาสิเฮ็ดจังไดครับนำไปใส่และได้ผลแน่นอนครับผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ครับสำหรับไม้เนาะครับก็พาไว้ตรงนี้เนาะสำหรับหนีบ หนีบบ่วงบ่วงตัวนี้ครับผม เขากาเลยครับ หัวสัตว์จะเอ่อใหญ่ขนาดใดเนาะพี่น้อง กาบ่วงก่อนอันดับแรกเนาะเอาเอามาใส่ตรงนี้ครับไม้ที่เขาพาไปครับ ใส่ไว้ลักษณะนี้เขากาบ่วงมึง เขาจะเอาบ่วงใหญ่ขนาดใดพี่น้อง ขนาดนี้ ระดับดักอีเห็นบ่ครับขนาดนี้เลยครับใหญ่ๆเลย หรือว่าเขาจะลดบ่วงก็ได้ครับลดบ่วงลงก็ได้ ลดให้มันหน่อยลงสำหรับดักหนูเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งขั้นตอนต่อไปครับ เขากาบ่วงเอาใหญ่ประมาณนี้เนาะสำหรับดักอีเห็นครับผมเอาใหญ่ขนาดนี้ ก็จับมาลักษณะนี้ครับ มัดเลยครับ พี่น้อง สองรอบก็พอครับ นี่ครับ เห็นเป็นลักษณะนี้ครับ พี่น้อง บ่วงเขาจะเสียรูปทรงครับจะเป็นลักษณะนี้แล้วก็ขึ้นมามัดที่นี้เนาะ มัดใส่ปลายตัวนี้ครับ ขึ้นมา มัดใส่ข้างหลังตรงสลักนะครับ สามารถปรับบ่วงลงได้ครับใหญ่น้อยได้ครับผม นี่ครับสองรอบเพื่อกันครับ ตัวนี้เราจะขวดเป็น สำหรับมัดต่อหนังยางเนาะ หนังยางเออผมก็มัดไว้แล้วครับ นี่ครับหนังยางเป็นสามเปาะสิเนาะครับเนาะเปาะละห้าเซนครับเปาะหนึ่งนี่ห้าเซน ห้าเซนเป็นสิบห้าเซนครับผม ง่ายครับผม เป็นกับดักครับแต่ว่าใส่ได้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนครับผม ขอลักษณะนี้ครับ มัดใส่กับตัวนี้ลักษณะนี้ครับ แต่ทีนี้ก็จะนำมามัดใส่ไม้เนาะพี่น้องเนาะ ใส่ไม้ใส่หัวไม้แค่นี้ครับเป็นกับดักได้แล้วนี่ครับพี่น้อง ใส่หัวลักษณะนี้ครับ แล้วก็เอาหนังยางฮัดไว้เนาะครับเนาะบ่ให้เพิ่นหลุดออกจากกันแค่นั้นนะครับ พี่น้อง นี่ครับ แล้วก็ดึง อ่า นี่ครับ เป็นลักษณะนี้เนาะดึงลงมา ดึงลงมาใส่สลักตัวนี้ครับ แล้วก็จะมี เอ่อสำหรับกันสัตว์ที่จะกัดเนาะครับเนาะ ยัดเข้าไปเลยครับยัดเข้าไปนี่ ยัดเข้ามาในลักษณะนี้ก่อนดับแรกเขายังมาห่างเนาะพี่น้อง เวลาเขาขึ้นกับดักแล้วเขาจัง เดี๋ยวมันจะขึ้นในเบื้องครับ ขึ้นในเบื้องสักนึงห่างแบบใดเนาะครับเราเบื้องครับ เวลาขึ้นกับดักเนาะพี่น้องเป็นลักษณะนี้เอาตัวนี้เนาะครับลงมาซุบกับไม้ตัวนี้ครับเพราะว่าเวลากับดักลั่นเนาะครับกับดักมันลั่นไอ้ปอกตัวนี้จะเลียนลงมาหา อ่านี่เนาะครับพี่น้อง สังเกตเบื้องบ่วงครับ สำหรับบ่วงใหญ่เนาะครับเนาะเอาไว้แต่ใส่สำหรับดักกระต่ายดักอีเห็นเนาะพี่น้องเนาะ หรือว่าจะดักหนูก็ได้ครับผมให้บ่วงลดบ่วงน้อยลงกว่านี้ครับ สำหรับหัวสัตว์เนาะ นี่อีเห็นน่าจะพอครับผมบ่วงขนาดนี้เนาะ ครับเดี๋ยวเบื้องการลั่นของมันครับจะอาศัยแรงสัตว์เนาะครับ อ่าทำให้กับดักเข้าลั่นเนาะพี่น้องเป็นสลักอยู่ลักษณะนี้ ขึ้นมาครับสูงประมาณเมตร ยี่สิบครับ บากตรงนี้เอ่อสามสิบเส้นครับลงมา เพื่อเขาจะได้ตอกลักลงไปครับให้แน่นครับผมถ้าลักเขาลมปุ๊บสัตว์ก็จะทำการกัดเสือกของเขาได้เนาะพี่น้องเนาะถ้า อ่ากาเบิ้งครับว่าติดแล้วขาจะวิดดินประมาณใดเนาะครับพี่น้องถึงจะอยู่ถ้าขาเพิ่นยังติดดินอยู่เพิ่นสิบ่อยู่ครับผมในการเฮ็ดกับดักเนาะ เดี๋ยวผมจะเอาขวดน้ำมาทดลองให้พี่น้องเขาได้เบิ่งเนาะ บ่วงก็จะเป็นลักษณะนะครับลมพัดก็อยู่ลักษณะนั้นครับบ่เสียรูปทรงครับผม เบิ่งวิธีการลั่นของกับดักเนาะ นะครับบ่วงเขาก็จะเป็นลักษณะนั้นเนาะผมสิสมมุติขวดนี่เนาะครับเป็น เอ่อเป็นสัตว์ที่เดินผ่านเนาะครับเนาะว่ากับดักเขาสิดีดในลักษณะใดเนาะครับ นี่ครับเบิ้งลักษณะการใส่เนาะครับสลักลงมากกว่ากับตัวนั้นครับผม นี่ครับ มาเม็ด เม็ดกว่าครับเม็ดยี่สิบครับผม นี่ครับ เบิ้งลักษณะการดีดของกับดักครับ นะครับบ่วงเขาก็จะเป็นลักษณะนั้นเนาะผมสิสมมุติขวดนี่เนาะครับเป็น เอ่อเป็นสัตว์ที่เดินผ่านเนาะครับเนาะว่ากับดักเขาสิดีดในลักษณะใดเนาะครับ นี่ครับเบิ้งลักษณะการใส่เนาะครับสลักลงมากกว่ากับตัวนั้นครับผม นี่ครับ มาเม็ด เม็ดกว่าครับเม็ดยี่สิบครับผม นี่ครับ เบิ่งลักษณะการดีดของกับดักครับ นะครับถ้าเราอยากใส่เป็นเอ่อ นี่สมมติขวดเป็น เป็นสัตว์เนาะครับเป็นกระต่ายหรือเห็นครับผม นี่กระทิบมาลักษณะนี้นะครับใส่แห้งนั่นนะครับเลียนผ่านบ่วงเข้าไปครับ ใส่แห้งของสัตว์เนาะ เฮ็ดให้กับดักดีดเนาะพี่น้อง นะครับเลียนผ่านจังซี่ครับ ดีดอย่างแห้งครับพี่น้องเห็นบ่ นี่ครับ ก็สิอยู่ลักษณะนั้นเลยครับหัดลักษณะนั้นหลอดตัวนี้ก็สิตกมาหัดข้อไว้เนาะครับ เฮ็ดให้สัตว์นี่วนกลับคืนไปกัดเสือกของเฮาขาดบ่ได้พี่น้อง นะครับ อยู่ลักษณะนั้นเลยครับผมนำไปใส่ได้ครับผมมีประโยชน์แน่นอนครับผมร้อยเปอร์เซ็นต์ครับได้ผลครับผม ดักเห็นดักกระแตดักหนูได้ครับดูเขาปรับเป็นบ่วงตัวนี้ลดลงนะครับเนาะเดี๋ยวผมสิปรับลงให้เบิ่งครับเป็นบ่วงน้อยลงมาเนาะพี่น้องเห็นลักษณะใดมาเบิ่งครับ นี่ครับพี่น้องก็แค่เขา ถักเสือกเข้าไปมัดเสือกเข้าไปนอกจากสองรอบก็เป็นสามรอบสี่รอบแล้วก็สิได้บ่วงออกมาเป็นลักษณะนี้ครับ สำหรับใส่หนูเนาะครับพี่น้องใส่หนู หางลักษณะเดียวกันครับผมหนูพานก็สิอาศัยแห้งหนูเนาะครับ สำหรับเฮ็ดให้กับดักลันเนาะครับกับดักตัวนี้ครับผมใส่ได้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจผมในทำคลิปใหม่ๆขึ้นมาให้พี่ให้น้องได้รับชมเนาะครับ ท่านใดบ่เข้าใจหรือว่าสงสัย ก็คอมเมนต์สอบถามกันได้ครับผม สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ